สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JASMINNIIIZ Channel นะคะ วันนี้จะก็จะมาในนามของสาวญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักทุกคน มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่ม Ice Fighter คาตานะอันนี้ค่ะทุกคน โอ้โห ตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานแล้วใช่ไหมล่ะว่าจะสุ่มเมื่อไหร่นะคะ วันนี้แหละจะมาสุ่มให้ทุกคนดูค่ะ ว่าคาตานะอันนี้เนี่ยจะเหล่ท่อหล่อเท่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องซื้อโปรเสริม DTAC Free Fire ก่อนนะ เริ่มต้นเพียงแค่ 11 บาทนะทุกคน กดดอกจัน 156 ดอกจัน 011 นะคะ แล้วก็โทรออกค่ะ เราก็จะได้โค้ดกล่องสุ่ม DTAC คาตานะไปเลยนะคะ เอามาสุ่มในเกมกันทุกคน ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนเขามีโปรโมชั่นค่ะ ยิ่งเติมยิ่งได้ เติมครบ 799 บาทนะคะ รับโทเค็นมงกุฎไปเลย 9 อัน ถ้าเติมครบ 1,499 บาทนะคะ รับโทเค็นมงกุฎไปเลย 16 อันค่ะ แล้วโทเค็นมงกุฎเนี่ยทำอะไรได้รู้ปะก็เอามาแลกคาตานะไงทุกคน เอามาแลกคาตานะนะใช้ 70 โทเค็น หรือจะเอามาแลก skin ปืน MP5 อันนี้ก็ได้นะคะ ใช้เพียงแค่ 70 โทเค็นเหมือนกัน หรือจะเอามาแลกปืน SVD Viper Gangster อันนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ 70 โทเค็นเหมือนกัน โอ้โห คุ้มสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งโปรพิเศษอันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 15 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ช้าไม่ได้แล้วล่ะค่ะทุกคนต้องรีบซื้อโปรเสริม DTAC Free Fire อันนี้แล้วล่ะค่ะป่ะเดี๋ยวจะขอตัวเติมโค้ดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะซื้อโค้ดเนาะ640 บาทได้ 64 กล่องเอาแพ็คนี้เลยละกันสักครู่หนึ่งทุกคน วิธีการเติมโค้ดนะทุกคนมาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดไปที่ประกาศนะคะ แลก item code ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดของเรานะคะ มากรอกตรงนี้แล้วก็กดใช้งานเลยค่ะทุกคน เราก็จะได้รับกล่องสุ่ม DTAC คาตานะมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันปะสำหรับใครนะที่เติมโค้ดแล้วเนาะไม่รู้ว่ากล่องอยู่ไหนนะ ทุกคนมาตรงนี้เลยห้องแต่งตัวค่ะ แล้วก็ไปที่กล่องนะคะ เลื่อนลงมา แล้วก็จะเจอกล่อง DTAC ของเรานะคะ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีคาตานะนะ ให้ดูรูปคาตานะเท่ๆของเราก่อน อันนี้เป็นหน้าตาคาตานะที่เราจะสุ่มวันนี้นะคะหรือว่า Ice Fighter คาตานะนั่นเอง เวลาถือนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วในนี้นะคะก็จะมี Music Party Token ด้วยนะ เราก็มีโอกาสได้รับเนาะอาจจะเป็น 1 อัน 2 อัน 5 อันก็แล้วแต่ดวงเนาะหรือเราอาจจะได้ Crown Token หรือว่าโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะคะ ซึ่งสูงสุดเนี่ย 70 นะ 5 แล้วก็ 3 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1 นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มของเรากันเลยดีกว่าว่า เราจะดวงดีขนาดไหน มาดูว่า 64 กล่องนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง เรามาเริ่มสุ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 10 กล่องก่อนละกัน สุ่มทีละ 10 กล่องทุกคนมา 10 กล่องแรก โทเค็นปาร์ตี้มาก่อนเลย เฮ้ย เรากดรัวเลยไหมทุกคน 54 กล่อง เรากดทีเดียวเลย เออ โอ้โหได้โทเค็นทุกคน โทเค็น โทเค็นอีกแล้ว โทเค็นอีกแล้ว เดี๋ยว โทเค็น โทเค็น เอ้ย โทเค็นอีกแล้ว คาตานะมีไหนวะ
คาตานะมีไหนวะ
คาตานะฉันล่ะ คาตานะฉันล่ะ ฮัลโหล หมดไปแล้ว เราสุ่มไปแล้วทั้งหมด 64 กล่องนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ 64 กล่องแรกเนี่ย เราได้ Crown Token มา 19 อันนะคะแล้วก็ได้
Okay.
token music มา 78 อัน ซึ่ง token music เนี่ย เราสามารถใช้ 15 อันนะ แลกเป็น Crown Token ได้ 1 อันเนาะ หรือจะเอา 8 อันเนี่ย มาแลกเป็นกล่องอันนี้ก็ได้ทุกคนว่าเราแลกอะไรดี จะว่าเราแลกอันนี้ดีกว่า แลกเป็นกล่องดีกว่า คุ้มไปเนี่ย คุ้มไปเนี่ย ไม่แลกดีกว่า ไปแลกไอ้นี่ดีกว่าทุกคน แลกอันนี้ดีกว่านะครับ สะสมไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่มไปอีกหน่อยนึงนะทุกคน ตอนนี้เรามี Crown Token ทั้งหมด 23 อัน ซึ่งเราขาดอยู่อีกประมาณ 47 ถูกไหม 47 อัน โอเค เดี๋ยวจะขอเติมเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งละกัน มาทุกคนจะเติมเพิ่มมาอีก 64 กล่องละ มาดูกันว่า 64 กล่องรอบนี้นะคะ จะได้อะไรบ้าง
Okay.
ไหนลองกดเลยสิ กดให้หมด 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 หมด หมด ยังนะ ยังนะทุกคน ยังนะ ยังอีก ยังไม่มาอีก เฮ้ย เดี๋ยวคาตานะหายไปไหนวะ เขาลืมมาใส่มาให้เราด้วยหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนทุกคน เมื่อกี้เราได้จากของเดิมเท่าไหร่นะ ของเดิมเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเช็ค Crown Token ก่อนนะ Crown Token ของเราตอนนี้มี 45 อันเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเอามาแลกอีกอะมาดูซิว่าได้เท่าไหร่ น่าจะต้องได้กดเพิ่มอีกหน่อยนึงแฮะจัดว่า นี่กดแป๊บ กดแป๊บ กดแป๊บ <laughs> ไม่พอ ขาดอีก 20 ค่ะทุกคน น่าจะต้องเติมอีกแพ็คหนึ่งแล้วนะคะ รวมๆแล้วตอนนี้เรากดไป 2 รอบเนาะ ก็หมดไป เท่าไหร่อ่ะ 128 กล่อง เดี๋ยวเรากดอีกสัก 64 กล่องทุกคน จัดว่ารอบนี้ได้แน่นอน ไป เดี๋ยวไปเติมแป๊บ มาทุกคน รอบที่ 3 นะคะ รอบที่ 3 เดี๋ยวเรามากดสุ่มต่ออีก 64 กล่องนะคะ รวมรอบนี้ก็จะเป็น 192 กล่อง โอ้โห ทุกคนมาดูกันว่า 192 กล่องที่เราเติมไปเนี่ย เราจะสามารถแลกคาตานะหรือว่าสุ่มได้คาตานะหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย 64 กล่อง โกโก้ ไป คราวมา คราวมา เราต้องการมงกุฎอีกแค่ 20 อัน เราก็จะแลกได้แล้วอะ แต่จัดก็แอบหวังลึกๆว่าแต่ชิงสุดยอดไปเลยอย่างเงี้ยแบบได้มาเลย โอ้โห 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 ไหนล่ะคาตานะ ไหนล่ะ ไหน ไม่มี <laughs> สรุปเรากด 64 กล่องนะคะ 3 รอบทุกคน มาดูว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราได้ 76 เย้ทุกคน เราสามารถแลกคาตานะได้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราแลกก่อนเลยละกัน แลกไปเลยจ้า แต่เชงไม่มีแบบว่าสุดยอดไปเลยคุณได้คาตานะอะไรอย่างนี้เลยเหรอ แต่ค่าโทเค็นเราเหลืออีกตั้ง 6 อันนะคะ แล้วก็ตรงโทเค็นอันนี้ก็เหลืออีกตั้ง 80 อันก็ยังสามารถเอามาแลกของอื่นๆได้อีกนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว diamond นะคะ ตั๋วสุ่มคูปอง Diamond Royale หรือว่าเศษผลึกคริสตัลนะคะ กล่อง DTAC สามารถแลกได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้แลกที่เรียก AirDrop ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถแลกบัตรสร้างห้องได้หรือว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะคะ ซองควงเนาะ นี่สามารถแลกอันนี้ได้ด้วย แต่ว่าต้องสะสม 70 โทเค็นนะทุกคน แลกบัตรเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะ ใช้ 10 โทเค็นเอง มาเดี๋ยวเรามาลองถือคาตานะของเรา คาตานะไอซ์เฟียเตอร์นะคะ ถือหน้าล็อบบี้เลยนะคะ ด้ามจับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอมาดูกันก่อนนะคะ คาตานะ คาตานะ นี่ อันนี้ นี่ทุกคน สุดยอดไปเลยค่ะ โคตรเท่ พออยู่หน้าล็อบบี้ตรงนี้เห็นไหมทุกคนมันเด่นมากเลยอะสีดูสีสิ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาคาตานะอันนี้นะไปใช้ในเกมดูนะคะ แต่ว่าเราจะถือไปเก๋ๆนะ เราเอาไปฟันเขานี่คือฟันใครไม่ตายนะ เพราะจะฟันคาตานะไม่เก่งก็คงใช้ปืนยิงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะถือคาตานะไปโกโก้นะคะ เดินไม่โง่โกโก้ได้เหมือนกันไอ้ยา ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน ไม่เน้นยิงเน้นเก็บคาตานะเก็บมาหลายๆอันแล้วเอามาเรียงไหมแผงขายคาตานะ
เป็นมือถือ
โคตรเท่ เกาะแก้วละกัน
กระโดดเลยละกันไปละฮะ
รอมันกลางร่มครับมันจะได้มาจัดสรร
เอ้ยถ้าเราเจอคาตานะเราเอามาเรียงไว้หน้าสะพาน
ใช่พี่
ถ้าเจอหลายๆอัน
เราจะไปขาย
เราไปขาย เล่เข้ามาเล่เข้ามาคาตานะอันละ199
ใครหาคาตานะได้คนแรกเนี่ยหน้าตาดีนะเขาบอกไว้
ใช่หรอ ได้ยังวะนี่พี่เจอแล้วอันแรกแต่ถือไม่ได้
อ๋อ ตั้งโชว์ไว้
ตั้งโชว์ไว้ ติดบ้านไว้ก่อน Free Fire Max เวลาถือทุกคนดูสิโคตรเท่อะ รอเลยครับรอเลยครับเอามาดิมาดิมาดิ แข่งกันวิ่งไปเคปทาวเปล่าตรงนี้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 
พี่
เอ๊คนละลูกคนละลูกคนละเลนคนละเลน มาไอ้นนท์ให้สัญญาณ
หนึ่ง สอง สาม
นี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วจ้า
โอ้โห ต้องลงทุนขนาดไหน
ไอ้นนท์ลังท้ายไอ้นนท์ลังท้ายว้าวโดนแซงโดนแซง
เฉย ไม่ได้แล้วเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ทางลัดทางลัดมีทางลัดเอ้ยกระโดด น้ำน้ำน้ำ
<laughs> โอ้ยร้องไห้เลย
เฮ้ยคาตานะดีทุกคนเห็นไหมเบาดุดปุยนุ่นเห็นว่าออกสตาร์ทพร้อมกันแต่วิ่งนำเฉยเลยเฮ้ยคนข้างหน้าคนเพื่อนคนข้างหน้านำบัสหนึ่งตัว
โห ไหนวะ เห็นแล้วพี่
หนึ่งสองสาม
ดาวดิไอ้นนท์ดาว
สุด สุดสุดมาสามฮัลโหลบอกก่อน
ซ่อมรถ
เอ้ยฝั่งตรงข้ามพี่ว่ะไอ้ขาว
ขวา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 
ไอ้ขาวอยู่ไหนวะ นั่นเพื่อน
ฮะ
<laughs> ยิงเพื่อน นั่นเพื่อน
พี่ไผ่ นี่
อย่า
เฮ้ยมีตัวอยู่บนบ้าน
เอาไปสิ
บนหลังคาเลยบนหลังคามันเหลือง
นี่นี่
นี่ปาขี้ย่อปาขี้มันอยู่ข้างบนแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เน้น เน้น หลังคาหลังไหนแล้วเนี่ย
ข้างบนข้างบนว้าว
ตายไหมตายไหมเอ้า
ดาวแล้วใครปาดาวก็ไม่รู้
เพื่อนเพื่อนสวย
อ้าว
ตอนนี้ได้โชว์คาตานะทั้งเกมเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตัวมันหายตัววะนะ
อ่า
ไปมีตัวไปมีตัว
เอาตรงเพื่อนยังมีว่ะ
ว้าย มีตัวอยู่
อ้าว
วิ่งไป
โอ้ยตีกระทะหมดเลย
บ้านกลางแล้ววิ่งไปบ้านกลางแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเสียงด้วยเก็บเสียงด้วย
มันนี่
เร็วๆ
เสาปะ
นู่นนู่นนู่น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นี่
จะดาวจะดาว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไอ้แดงแดง
ไอ้วอจะดาว
โอ้โห
วายบ้านแอล
ยิงตีกระทะอีกแล้ว
ถึกจังหวะถึกจังหวะ
ห้องน้ำยังห้องน้ำยังพี่เอ้ยตั้งไอ้บอลไม่ติดเอ้าสวยสวยน็อกแล้วห้องน้ำน็อกแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บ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 
สวย
ช่วยช่วยช่วยพี่กำลังไปช่วยนินจามาแล้วไอ้น้อง
โอเคนี่ห้องน้ำห้องน้ำ
อ้าวห้องน้ำน็อกแล้วห้องน้ำน็อกแล้ว
บันแอลยังมีบันแอลยังมี
ห้องน้ำยังเหลือห้องน้ำยังเหลือ
วันแอลเพื่อนช่วยอยู่
อ้าวห้องน้ำ
ว้ายว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย
เนินพี่
ดาวดาวเนินดาวเนินดาว
300 สวย
นอนขึ้น อู้
หมด
หมด
หนูโดนอะไรตายลูกนน
บึ้มตาย
ในนนพีเค
รถมีรถมา
รุ่นรุ่นไหนไหนไหนคันไหน
ดาวดาว
สวยสวย
มีตัวบนเขาพี่
นี่เขาไหนวะ
เขาที่300ก็แตกก็แตก
จะดาวเว้ยผมโดนคอแตก
อุ้ยหลังนู่นเลย เฮ้ยโอ้ยล้ม headshot headshot ต้นไม้น็อก
ดาวป่ะพี่จัส
น็อกน็อกกำลังชุบ
โดนไป60 กว่า
ดาว
เจาะอยู่เจาะอยู่เจาะอยู่เพื่อน
อายุเข้าแล้วอายุเข้าแล้ว
โอ้โหมันน่าจะชุบตัวนั้นได้ว่ะดูจากทรงละ
ไม่โดน
ไม่ได้พี่
เอ้ยสวยโอ้ยคนเต็มเลย
เดี๋ยวจะมีตัวเลย
เฮ้ยเพื่อนสามตัวสามตัว
อุ้ยมีตัวบ้านแอลบ้านแอลมีตัวอุ้ยเยอะเลย อุ้ย
เดี๋ยวขวาดาวหนึ่ง
เหลือไอ้ว่าขาวน้อง สวย
M19 โมตินดู
ไว้
ดาวหลังน้ำแต่หลัง
ใครมันยิงกูอีกเนี่ยเอ้ยเอ้ยตรงนู้นตรงนู้น เห็นปะเห็นปะ ต้นไม้ล่างน้องต้นไม้ล่างเนิน
วิ่งขึ้นบนแล้ว
สวยน็อก
เกิดอะไรพี่
ทำไมรู้สึกมันอ้าว
แล้วมันลงมาบ้านมันลงมาพี่มาแล้ว
เฮ้ยมีตัว
ว้าวนัดเดียวนัดเดียวใคร
เย้นัดเดียว
อยู่ข้างล่างล่าง
อยู่ขวาอยู่ขวามือขวามือ
เรียบร้อยไปอีกแล้วไปอีกแล้วโรยฝนระเบิดนี่แน่
สี่ห้าหกเหลือสองตัวเว้ยครบเลยสองตัว
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เอามัน
อ้าว
หมดหมดหมด
เรียบร้อย สำหรับใครที่อยากได้คาตานะ DTAC เหมือนของจัดแบบนี้นะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เนี่ย ซื้อโปร DTAC Freefire ทุกคนเริ่มต้นเพียงแค่ 11 บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 ตุลาคม แล้วที่สำคัญช่วงนี้โปรพิเศษคนยิ่งเติมยิ่งได้นะคะ จนถึง 15 ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะทุกคน รีบๆ เติมเข้าละค่ะก่อนจะหมดเขตนะจ๊ะ